โอ้แม่สาวน้อย วันนี้เราอยู่ในทะเล บริเวณชายหาดของ Chaweng Garden Beach Resort Oh my god โลกใต้ท้องทะเลที่นี่ช่างอุดมสมบูรณ์ ดูสิแม่สาวน้อยกำลังแหวกว่ายเต็มไปหมดเลย โอ้แม่สาวน้อย พวกเธอช่างงดงาม ตัวเล็กตัวใหญ่สีสันสวยงาม ฉันกำลังจะลงไปหาพวกเธอเดี๋ยวนี้แล้ว อย่าหนีฉันไปไหนนะ โอ้แม่สาวน้อย สวัสดีครับผมชื่อก้องครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งชื่อว่าแบรี่นะครับ พวกเราหวังว่าทุกท่านนะครับจะชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หวังเหลือเกินว่าจะมีโอกาสได้พบกับทุกท่านที่เกาะสมุยเร็วๆนี้ แล้วพบกันนะครับ